มัดเอาจริง นี่ ไม่มีก็แค่ละ100 ดาว โอ้พระเจ้า120 ดาว คนละ1ไลค์ด้วยนะ ก่อนจะไปรับชมกันผมมีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมกับการแข่งขัน e-sport Richman ครับ กับเกมมาแรงอย่าง Mobile Legends Bang Bang เปิดรับสมัคร 3 ประเทศ ไทย ลาว และเมียนมา รางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท เปิดรับสมัคร 5-26 มกราคมนี้ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Richman Shop และ Stadium ML
และวันนี้ผมก็จะมาเกลียนคนด้วย Aldous นะครับใน map พุ่มไม้อันตรายนั่นเองนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่า Aldous เนี่ยเป็นตัวที่ถ้ามีของแล้วเนี่ยต่อยหมัดเดียวนี่ยังกับวันพันเลยนะครับ เล่น Aldous ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็อัพ skill 1ไปก่อนเลยนะครับนะเอามาต่อยมันพุนกันไปเลยทีเดียวนะฮะแล้วตาดีดูเหมือนว่าผมจะเจอกับลิงวัดหนังด้วยนะครับ นี่ไงลิงวัดหนังลิงวัดหนังอะนะครับ โป้งเข้าไปมาดิ มึงมา มึงมา มึงมาแม่ มึงมา โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยน้อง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  ขอโทษ ขอโทษครับพี่เอาละเกิดมาใหม่กันเลยดีกว่าฮะเมื่อกี้กูอ่อนให้นะครับ ก็จังหวะตรงนี้ก็มาโซนเต่ากันเลยนะครับล้อเต่าขึ้นนะ เจอว่ะ เจออลิว่ะ เราก็โซนเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เลเวล4เลยนะ แต่จริงๆต้องเคลียร์เลนก่อนนะครับ ตรงนี้มันไม่ได้แล้วน้องชาย อยากจะต่อยหัวมันเหลือเกิน ชาร์จบะเข้าไปหนึ่งหมัด เอาไหมล่ะน้อง โดนสตันบะเข้าไปมาดิ เอาอย่าห้าวอย่าห้าวกูพุ่งชนแล้วกูต่อยเข้าไปดีน้องชาย พอละเฮียมึงกลับบ้านเถอะเอาพอแล้วตายห่าเรียบร้อย กูต่อยนี่ไงกูต่อยตายดิน้องต่อยนี่ไงกูก็โดน เอาละฆ่ามันทีเพื่อนจอห์นสันบะเข้าไปเรียบร้อยเอาละฮะหลังจากกูที่เกิดจากบ่อมาได้ไม่นานนะรู้สึกว่าแม่งลิงวัดหนังจะแค้นผมอย่างมากเลยนะครับแต่ว่ามันไม่รู้แล้วครับว่าสู้กับรุ่นใหญ่นะผมบอกได้เลยว่าหมัดผมเนี่ยใหญ่กว่าหัวมันอีกนะครับนะตีกับกูหรือจะตีกับผมเลยครับคิดไปแล้วมันนานไปกว่าพันปีว่ะน้องชาย แน่ใจว่าจะตีกับกู แน่ใจจะตีกับกู
มาแล้วครับเพื่อนเพื่อน
แยกล่างก็แยกไปแยกล่างก็แยกไป มึงมาดิน้องมึงแยกแล้วนะมึงแยกแล้วนี่ไง ใครบอกให้แยกล่างเติมเลือดเต็มเรียบร้อยฮะมาดูสถานการณ์กันที่เต่าดีกว่าว่ะฮายาบุสะอยู่ไหนวะเนี่ย หาฮายาบุสะก่อนนะเอา ทำอะไรทำอะไร ultimate ผมจะได้อะไรครับ มาเลยดีกว่าวะเนาะฮายาบุสะมึงจะไปไหน อ๋อ มัดเอาจริง นี่จะหนีกูเหรออ้าวแย่ว่ะไอ้เหี้ยแม่มันมา เอาละขึ้นรถขนไส้กรอกไปกันเลยดีกว่าฮะผมบอกได้เลยนะครับไปฮะมันลุกล้ำอาณาเขตของเราเลยครับรถขนไส้กรอก เอา มึงอ่ะมึงมา แน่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  พี่มาแล้วน้อง มาช่วยพวกเองแล้วบ้าเข้าไป นี่ไงโอ้หมัดเดียวว่า อ๋อหมัดหนึ่งโอ้โอ้โอ้แย่ว่ะน้องแย่ว่ะน้อง หมัดเดียวโอ้โหมึงเก่งอย่างวะตัวอะไรเนี่ยดูหนอกปะทุกคนผมจำชื่อได้นะครับแต่ว่าถ้าคนเล่นช่ำอะพิวมากๆเลยนะครับน่าจะเจอคนเล่นเก่งแล้วแหละจังหวะนี้นะฮะ ตรงประเทศไทยด้วยนะครับดูหนอกนะ ดูเหมือนว่าจะเจอของจริงเขาให้วะผมจะต่อยหมัดเอาจริงใส่ลูนอกให้ได้เลยรอก่อนเมื่อกี้ผมเห็นเป้าหมายผมละเคลียร์คลิปก่อน มึงโดนกูมึงจะกลับบ้านเหรอน้องมึงจะกลับบ้านกูไม่ให้มึงกลับหรอกมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนนี่ไง หมัดเอาจริง
หมัดเอาจริง
เล่นตัวนี้แม่งโคตรสะใจเลยนะครับทุกคนเป็นอะไรที่โคตรบ้าพลังเลยนะครับถ้าใครเคยเล่น Aldous ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะแล้วก็มีเซตไอเทมอะไรแรงๆสำหรับ Aldous ก็แนะนำกันมาได้นะครับเอาละฮะไฟข้างบนนะยังไม่จบไม่หยุดไม่หย่อนนะมาแล้วไง นี่ไงหนึ่งหมัดหนึ่งหมัดจะล่วงแล้วเพื่อน หนึ่งหมัดหนึ่งหมัดกูขอหนึ่งหมัดโอ้หลบได้อีกไอ้เหี้ยมาเด้ อย่าห้าวคนที่ห้าวมักกินข้าวผ่านหู รู้นอก มาหมัดเอาจริง โอ้ไม่ตายซะไอ้ห่าเอ้ยแต่ก็ยังได้อยู่อะเนาะ ได้ไหมเนี่ยเอา no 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 อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย ยังได้คืนมาอยู่ครับโอเคดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามมันจะแค้นไม่เลิกครับผมอยากจะต่อยมันเหลือเกินนะครับ มันก็อยากจะต่อยผมเหมือนกันนะรถขนไส้กรอกกูไปชนกำแพงอีกแล้วมันโยนปะเนี่ยนะฮะ เอาละฮะแล้วให้บุษาฟันกูนี่กูต่อยไปหนึ่งหมัดกูให้อีกหมัดมึงตายแน่นอนครับหมัดเอาจริงนี่ไงเรียบร้อยกูก็ตายไปตามมันนะครับ เอาละโนบาระสวยครับโนบาระโอ้โหโนบาระซอยฟรีแตกสองไปเลยนะจังหวะนี้ โอ้ยเฮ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 ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยแต่เก่งคนเดียวไม่ได้นะลูนอกอะอะไรครับดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเริ่มไม่สู้ดีฮะสกอร์แม่งเสมอกันแล้วครับตอนนี้ ขอหนึ่งหมัดปะน้องมาเด้ มาลูนอกอยู่ไหนอยากจะต่อยลูนอกเหลือเกินนะฮะขออนุญาตอ้อมขออนุญาตอ้อม อ้อมมาเจอเธอขอหมัดนึงหมัดนึง อ้าวอ้าวอ้าวแย่นะคอสมึงแย่นะเรียบร้อยโดนกูล่อซื้อ รถขนอ่ะมันจะไปไหนของมันอีกเนี่ย เอาละฮะ พี่มาแล้วน้องพี่รอเลยว่าพี่จะขึ้นไปขี่หาใครครับ ดอกนี้บอกได้เลยกูชนจริงแต่มันก็หลบจริงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กูโยนหรือเปล่าแต่กูต่อยคืนมากูขอบอ้าวโหเพื่อนกูแย่ว่ะ ต่อยมากูต่อยกลับนะต่อยมากูต่อยกลับนี่ไงกูบอกแล้ว กูขด ต่อยมาอีกคนละกันมาเด้ โดนไหมล่ะหมัดเอาจริงเอาเฮ้ยวาร์ปทันไอ้เหี้ยแย่ว่ะน้องแย่ว่ะ สวยครับโนบาระโนบาระซอยฟรีแตกไปอีก2ฮะโหโนบาระบวกเอาดัตนี่มัน super god กันเลยทีเดียวฮะ แน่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  ป้างเข้าไปไม่ตายกูตายดิ เฮ้ยน้องน้องจอห์นสันกลับบ้านนี่ก่อนดิน้องโอ้โหแย่ว่ะ แย่แล้วว่ะ ยังไม่แย่ว่ะน้องสวยรับได้สวยมากครับตรงนี้เฟย่าเข้าไปลำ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 ฮะเฟย่าลำโอ้โหสี่ตัวไม่ไหวฮะตรงนี้โนบาระก็ยังไม่กลับบ้านครับแต่ก็กลับมาซอยต่ออยู่ฮะตรงนี้โดนลิงทุบกลับมาครับโนบาระซอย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 ไหวหรือเปล่าไหวอยู่ฮะไอ้ที่กูจะเหลือเชื่อคอสมาอีกตัวฮะ คอสมาอีกตัวมันไหวหรือเปล่ามันไหวโอ้โหเกือบไหว เกือบไหวไอ้คอสมึงจะไปไหน คอสลูกพ่อ ปอโอ้โหแม่งเอ้ยแข็งทัน แข็งทันแล้วไงวะแข็งทันแล้วไงวะ แล้วไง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 มาดิแล้วไง แล้วไอ้ยก จะยกอะไรนักหนานี่ไง นามของข้าคือเอาดัตไอ้น้องพระเจ้าพี่ก็ต่อยมาแล้ว เอาละฮะมาดักพุ่มกันดีกว่านะ มีเด็กห้าวมาอีกแล้วฮะ ห้าวเหลือเกินนะครับ ห้าวเหลือเกินนะครับห้าวเหลือเกินนะเรียบร้อยเลยฮะขอตี dark อยู่นะครับมาจังหวะโยนโอ้ไม่ไปอะไรเงี้ยพออย่า มึงจะไปทำไมอะน้องเอ้ยมึงจะไปทำไมไปขายไส้กรอกเหรอผมว่าแม่งสถานการณ์เริ่มแปลกๆว่ะเริ่มแหม่งๆเริ่มได้กลิ่นรู้ดีกันเหลือเกินนะฮะ อย่ารู้ดีอย่ารู้ดีฮ่าฮ่า เอาอะไรครับไล่รถขนไส้กรอกกูมันไปทำไมนะออกไปช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับ เอาขนไส้กรอกเสร็จไอ้เหี้ยโดนลูกค้าตีเลยเหลือจะเชื่อวะน้อง แต่เฟย่าก็ดูจะไม่ทนแล้วฮะจังหวะนี้เฟย่าข้างแล้วครับข้างครับเฟย่าข้างครับข้างฮะปิดลิงไม่ลงตัวเองตายฮะเพื่อนเราแรกๆเล่นดีฮะหลังๆเริ่มเล่นขี้อะไรครับนะจังหวะตรงนี้ฮะจอห์นสันมันขี่ไปโยนอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทำได้แค่นี้วะน้องชายเหี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะตัวเดียวพี่เกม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 หรือเกมพีคเรียบร้อย
กูแค้นไอ้เหี้ย
ดีฟีดเลยสาดได้เอาดัดไหมละมึง มันเดินเกมดีจังวะนะเดี๋ยวผมขอส่องสักคนแล้วกันนะครับมันไม่รู้อะติงหงิดติงหงิดไม่รู้นะ ว่ามันเดินเกมดีแปลกๆนะ ไม่เชิงว่าดีหรอกมันก็เล่นดีอ่ะ นั่นไง อดีต100 ดาวนะครับ ก็เก่งอยู่นะครับในความรู้สึกผมนะก็เก่งนะ สวย อะไรนะเอาละก็ไม่น่าจะมีคนอื่นนอกจากนี้แล้วแหละนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ มันก็คงไม่มี100 ดาวแบบทั้งตีหรอกนะครับเพราะฝั่งกูไม่มีเลยนะครับ ไม่มีก็เฮียแล้ว100 ดาวโอ้พระเจ้า120 ดาวถึงว่าล่ะแม่งตีกูเอาตีกูเอาที่รูนอก ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.